โอเคสบายดีเนาะนี่เราจะไปที่บ้านหลักสามสิบเนาะเราจะไปลินเนาะไปลินน้ำอยู่หลักสามสิบมื้อนี้เราก็ไปกับหลายๆคนกับทีมงานของเราแล้วมื้อนี้ข้อยจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นว่าเราสิไปเบิ่งธรรมชาติที่สวยงามเนาะครับทุกคนอยู่นี่ครับโอเคเดี๋ยวสิเอารถเนี่ย โอ้ซื้อน้ำเนาะหน่อยนึงแพ็คหนึ่งมีผู้สาวมาส่งนี่โอ้บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นผู้สาวหรือว่าเมียเขาเนาะโอ้ยตายไปดิพี่น้องมีแต่พี่น้องเขาเองผมเป็นหยังอยู่บ้านนี่ก็ถือว่าคุณเคยหลายเทื่อเนาะเคยมาหลายเทื่อแล้วบ้านหลักสามสิบพิกัดก็คือเมืองปทุมพรเนาะบ้านหลักสามสิบมื้อนี้เฮาจุดประสงค์ของเฮามานี่ก็คือเฮาสิไปเขาป่าไปเที่ยวป่าอยู่บ้านหลักสามสิบมันเป็นอะไรเนาะก็สิลองรีวิวลองเขาป่าเมืองปทุมพรมันสิเป็นอะไรมื้อนี้เฮาก็ได้มาหลายคนแล้วเฮามีกิจกรรมในการสิไปที่นั่นก็คืออาบน้ำแล้วก็กินข้าวปลาเนาะปิกนิก right uh, for me I like uh, forest. Today we go in we we going uh, travel in the forest uh, in uh, thirty kilometers with my team. Yes, now we stop uh, by some water and ice. Okay. นี่เนาะแม่ค้าก็มาส่งเรื่อยๆก็มีหลายอย่างที่ต้องซื้อเตรียมเนาะเอ๊ร้านเบี้ยนี่เนาะโอเคเขาก็เดินทางมาหอดแล้วเนาะห่วยอู้ห่วยบักใหญ่พี่ น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็กะเกียมเนาะสถานที่บอนเฮาที่ดังไฟหรือว่า เฮ็ดอ่า อ่าอาหาร ในการที่เฮาจะเตรียม อาหารในการกินข้าวเที่ยงเนาะเฮาจะป่วยแล้ว ตอนนี้เฮาจะเอ่อพาทุกคนไป เก็บผักเนาะ เก็บผักกูด บ่ฮู้ว่าผักหยัง เพราะว่าเขาบอกว่าผักกูด โอเคเฮาก็ เตรียมสถานที่ดังไฟอะไรก็เฮ็ดบอนที่เฮาจะปิ้งปลาเรีย ม่วนอีหลี เฮ็ดหยังน้องพิง
ล้างพักล้างพัก
โอ้น้องพิงเนาะน้องพิงคนงาม โอ้พี่น้องเอ้ยโสดได้นี่
แม่แล้วแม่แล้ว
บัญชีได้นี่เฮียนสายบัญชีโอ้ย น้องสาวบัญชีข่อยงามๆนี่ มันผู้นี่ เบิ่งตีนี่สาวรักสิบสี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยรักสิบสาม
รักสิบสาม พวกนั้น มีเหือไอคีลินสบายๆเนาะบ้านนี้ มันเป็นหวยยังป่าน คำหน้า หวยต้วยโอ้นี่หวยต้วยเนาะ โอ้พี่น้องเฮาก็ โอเคเขาจะไปเก็บผักเนาะกับทีมงานนักศึกษายิ่งนี่มีน้องสาวสบายมานำ เขาก็ พาทุกคนมาเก็บผักโอ้พี่น้องสุดยอดหลาย โอ้โห น้องที่สวรรค์ข่อย นี่น้องลาข่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจนี่ติดต่อได้น้องละน้องสาวลาข่อยมาถูแขวพี่น้อง เออ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย ซิวๆมื้อนี้เฮาก็มาเก็บผักกาดเนาะ โอ้ผักกูดบ่แม่นผักกาด อยู่ตาม นี่ มากับ น้อง น้องน้อเนาะนี่ โอ้บ่เขียว แม่งอันนี้คักอีหลี นี่เนาะหญ้าต่างเด้อพี่น้อง นี่หมากไม้กินเป็นบ่ได้แมง เนาะ
นั่งเลยเถียงเขียว
มีหมากไหมเนาะกินเป็นโต แม่นบ่ตะเขียว อู้มีผักกูดหลายไปน้องอ้อไปก่อน นี่เนาะ ผักกูด เย้ น้องอ้อก็ไปเคี้ยวก็ได้เดินทางไปก่อนเนาะ เออ นี่เนาะ เก็บ อันนี้ ผักกูดให้ทายเพิ่นเนาะเออ เฮาก็ <laughs> อู้เขาอีหลี เสือขาวกับผักกาดเขียวๆขาวๆน้องอ้องามดี
เอาเขาโอ้งามอันนี้
นี่เนาะ เราอยู่ในดงอ่าผักกูด เนาะ ไตไหมพี่น้องนี่ มีไม้ให้ไต มา ธรรมศาสตร์อีหลี
จนไทยเกิน
นี่นี่ โยโยโย เข้าไปโยเข้าไป โอ้ ยางตำหน้าเนาะพี่น้อง จะให้ทุกคนได้เห็นว่าในน้ำมีป่าบ่
โอ้จะตั้งมองมองสูง โอ้ยทำสัตว์ ไอ้มองมึงนี่มึงนี่มึงนี่ เลย
อาบน้ำเนาะ เบิ่งเด็กกระโปงอาบน้ำมื้อนี้ เฮาก็ ถ่ายคลิปก่อนแล้วเฮาสิอาบน้ำหลัง มื้อนี้ professional ถ้าเฮาอาบ ไปโจ พาข่อยไปขี่เรือที่ป่ะ
ไปพูดไปไปพอที่สามหลักไป
อู้ ทั่วคักพี่น้อง
กราบจะสดจะสด เพ่งเออ
<laughs> ข่อยก็สิลองเนาะ มีเรือให้ขี่พี่น้อง
<laughs>
โอ้ น้ำพี่น้องเอ้ย น้ำจะเป็นสีเขียวเด้อนี่เด้อ น้ำว่างตัวเงาดีแล้วก็ใหญ่ โอ้ปาเอิญ น้ำมันเข้าในนะเปิด เนาะ
มาช่วยนะมาช่วยคนประสบภัยนี่นะ ก็
โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งตี โอ้พี่น้องเฮา อู้ปลาโจ
ใส่ว่าปลาใหญ่
นี่ปลาโจ มาปลา นี่จันสีค่ายปลาโจ บ่ได้ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยว่างใหญ่เด้นี่ว่างยาวเด้นี่
เดี๋ยวดิ
เออไปใช่
เลี้ยวเปิ้นเลี้ยวไปหน้า
เดี๋ยวล้มเพื่อจักไปสิสปีดนี่ มา
เด้อโอ้ วู้ วู้
เดี๋ยวดิ
ไปไปไป
จักสองสูบมามาดิ
นี่เรือจักเลยพี่น้องนี่
มา
จักด้วย ไปไป ห่วยป้าเป้ไปตั้นยังอยู่นั่น
โอ้
ไอ้เขียว
พวงมาลัยบ่มีนี่
ลงมาไล่
ไม่ว่ามือพาย
น้ำที่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย คักคักคัก
มา
อายฮาซิโยนี่
มา
ปลา ค่อยค่อยค่อยเปียกปลาปลา เปิ้น
โอ้ย
มันสิท่วมเปิ้น
อ่า
โมที่ปลาเอาปลา
ใช่ปะ เอาไปเหยียบสิ เหยียบ
เราจะไป โอ้พี่น้อง ห่วยเคี้ยวห่วยอะไรนี่ โอเค ขอบใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ คลิปนี้ที่เราได้มา เที่ยว มาลินน้ำนี่โอ้สุดยอดหลายม่วนหลาย แล้วนี่ก็สิเป็นคลิปสุดท้าย ที่เรา หลังจากได้รับประทานอาหารแล้วก็กินข้าว เรียบร้อยแล้วก็เก็บผักเฮ็ดกิจกรรมหลายอย่าง เฮาก็ฮอดวินาทีสุดท้ายที่เราจะได้เลิกลาจากกันเราอาบน้ำแล้วเราก็จะได้พักผ่อนเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเต็มที่พี่น้องเราได้เฮ็ดหลายอย่างแล้วก็ขอบใจสำหรับ การรับชมเนาะผู้ติดตาม สำหรับ อ่าผู้ที่ ติดตามช่องเราอยู่ก็ขอบใจหลายๆสำหรับ ทุก ความคิดเห็นเนาะ โอเคบ๊ายบายทุกคน see you see you next video next trip. Thank you so much เนาะ ที่จบสุดท้ายด้วย